เอาเลย
อันนี้ไม่มีอะไรนะครับนะ เป็นอุปกรณ์หากินแล้วก็มีดพกนะครับ
เปิดกระเป๋าคุณด้วยครับ
ผมขอดูบัตรพี่ก่อน อันดับแรกนะ ผมขอดูบัตรพี่ก่อน พี่ไม่ต้องกลัว บัตรผมมี
ตำรวจมาขนาดนี้
ไม่ ไม่พี่ ผมมีสิทธิ์ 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 อยู่ๆ พี่เข้ามาในบ้านน่ะ พี่ไม่มีหมายไม่มีอะไรพี่มาขอ
จับของผม ผมให้คุณดู ดู
ได้เลย
ดูเลยดิ ไหนบัตรเราอยู่ไหน
เดี๋ยวผมให้บัตรพี่ดู ไม่พี่ เมื่อกี้ผมไม่เห็น เมื่อกี้ผมไม่เห็น ผมขออีกรอบนึง ผมมีบัตรพี่ พี่ไม่ต้องกลัว เนี่ย บัตรประชาชนผม เอ้ย บัตรใบขับขี่ พี่ออกมาดูอีกรอบนึง พี่มาจากท้องที่ไหน
บ้านแพง
บ้านแพงเนาะ โอเค แล้วพี่มาจากที่ไหนพี่
อยู่บ้านแพงนี่แหละครับ
บ้านแพงเนาะ โอเค
ผมขอตรวจปัสสาวะคุณหน่อย
นะ ได้ ได้พี่ ไม่มีปัญหา ผมให้ตรวจเลย
เยี่ยวใส่ให้ผม
มันอีกอย่างก็คือเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยนะครับ
ครับผม
ก็มีพยานอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่มีการใส่ความกัน ก็ตรวจสอบตามหน้าที่นะครับ
อันนี้ผมถามก่อนว่าพี่เข้ามาเพราะอะไร พี่ต้องมีเหตุผลแล้ว พี่จะบอกว่าอยู่ๆ พี่เข้ามาแบบ เออ ผมต้องถามก่อน พี่รับแจ้งจากอะไร เรื่องอะไร
ได้รับแจ้งข่าวนะครับ จากการสืบสวน สอบสวนทราบว่าคือเรามีการจับกุมผู้ต้องหา
ครับ
มีการจับกุมผู้ต้องหาในพื้นที่นี้นะครับ
ครับ
อ่ะ เราก็ถ่ายภาพไว้
ผมเยี่ยวไว้ตรงนี้เลยพี่ ผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ ผมงงคือว่าอยู่ๆ เข้ามา พี่ไม่มีหมายไม่มีอะไรเลย แล้วจะมาดึงโทรศัพท์ผมมันไม่ใช่เรื่องพี่ พี่เข้าใจไหม มันเป็นทรัพย์สินผมอะ
คุณเยี่ยวมา
มาจากบ้านแพงเนาะ
คุณมา
โอเค
ถ่ายเลยว่ามันมีไหมเนี่ย
รถก็เสี่ยวเป่าป่า สิเป่าป่าอยู่ซะ
โอ้ เฉพาะเห็นมองนะครับเนาะ
เตรียมมองเตรียม นั่นสิเป่า
คนลงละปลาขึ้นบ่
บ่แล้ว ป่าอยู่ซะ เฮาอยู่ป่า
อันนี้ลงใบยาสูบบ่ครับเนี่ย
ใบยาสูบ
เอากล้องคุณมาถ่ายดูนี่นะ
โอเค โอเค
ผมไม่ยัดคุณนะ มาดูด้วยกันนะ มีไม่มีนะครับ
หมดฤดูกาลแล้วเนาะ ใบยาสูบ
จ้า หมดแล้ว
ไม่ อยู่ๆ พี่เข้ามาผมงงไง
ถ่ายก่อนครับ
ผมถ่าย ผมถ่าย ผมให้ตรวจอยู่แล้วพี่ ไม่มีปัญหาหรอก ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยนะครับ สภ.บ้านแพงนะครับ อยู่ๆ เข้ามาค้นตัวผม ไม่มีหมายนะครับ ไม่มีหมาย
คุณถ่ายไป
ไม่มีเอกสารอะไรให้ดูเลยว่าจะมาค้นบ้าน
ครับ เราแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานแล้วนะครับ
ไม่ได้ค้นบ้าน
ยังไม่ได้แสดงอะไรเลยพี่ เมื่อกี้พี่เข้ามาพี่มาล็อกผมแล้วพี่คนเนี้ย ใช่ไหม พี่ใช่ไหม พี่มาล็อกผมแล้ว ผมงงเลย อะไร
พูดกล่าวหาผม
ผมไม่ได้กล่าวผมไลฟ์อยู่พี่ เออ คุณน่ะจะมายึดโทรศัพท์ผมด้วย
มีการล็อกควบคุม
เออ
มีการล็อกควบคุมตัวไหมครับ
ผมไม่ได้ควบคุมตัวนะ
มีการล็อกควบคุมตัวเหรอครับ
ผมใส่กุญแจมือคุณยัง
ผมยังไม่รู้คุณตำรวจจริงหรือเปล่า อยู่ๆมาจับโทรศัพท์ผม
คุณดูเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหคุณเพิ่งมาให้ผมดู
ผมใส่ชุดตำรวจมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดู
ใครก็ใส่ได้พี่
ไม่เป็นไร
โอเค ผมบริสุทธิ์อยู่แล้วพี่
นี่ก็เป็นบ้านที่มีปัญหาฮะที่เราได้รับแจ้งมาตามข่าวนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านแล้วก็แม่ยายก็น่าจะเป็นยายฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกเขยฮะคนตามบัตรเป็นคนมาจากเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งตรวจสอบประวัติที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ
ใครที่ไหนคะแจ้งมา
อันนี้ก็น่าจะเป็นที่บ้านนะครับ
ก็คนสร้างเฮาเลยแจ้งเฮาแจ้งตำรวจ
อันนี้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยที่ผมบ่รับทราบนะครับ ก็เฮ็ดตามหน้าที่ครับ
เข้าใจ
ตามหน้าที่นะครับ ครับ แล้วก็ไม่เคยใส่ความใครนะครับทำตามหน้าที่
อันนี้ก็น่าจะเป็นเต้เดินทางจากเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบ เดี๋ยวขอดูข้อมูลรถทั้งสองคันหน่อยครับ รถใครครับนี่ขอดูคู่มือรถหน่อย
ขอดูหน่อยครับคันนี้
แล้วก็คู่มือรถกระบะด้วยนะครับ
คันนี้
ขอดู สมมติคู่มือตามรถมา
ไม่พี่จะดูเรื่องอะไรโอ้ตอนเนี้ยรถมันหายหรือว่ายังไงพี่มาตามเรื่องอะไรกันแน่ครับ ผมงงตอนเนี้ยเดี๋ยวบอกมาขอตรวจเยี่ยวผมผมก็ให้ตรวจ แล้วมาตรวจเยี่ยวมีใบปสป่ะก็ไม่รู้มาขอตรวจเยี่ยวผมแล้ว
ต้องใช้ใบปส
อ้าวพี่อย่างนี้ก็ไปขอตรวจใครก็ได้เหรอนี่มันในบ้านนะพี่ไม่ได้ตั้งด่านใช่ไหมพี่ไม่ตั้งด่านนะพี่ อันนี้มันในบ้าน
ผมตำรวจสืบสวน ผมสืบสวนหาข้อเท็จจริง
เออ
คุณเข้าใจไหมคุณรู้กฎหมายแค่ไหนเนี่ย
ก็มีบางทีเป็นมาตรการของ
มันต้องทางหมู่บ้านนะไปเรียกมาเลยครับ
มาตรการของผู้ว่า
มันไม่ใช่อยู่ๆเข้ามาขอตรวจเยี่ยวอะไรในหมู่บ้านในบ้านเขาก็ได้พี่มันไม่ใช่เรื่องแล้ว
ไปตรวจผู้ใหญ่บ้านนะพี่จะไปไหม
ไปฮะ
เออ
เพราะว่าผมจะได้บอกว่าคุณเป็นคนขอ
ไม่สมมุติ
ก็เหมือนกัน
ไม่คือถ้าเราตาม
ถ้าสมมติ
ที่คุณบอกเนาะ
แบบว่าจะไปชี้หน้าว่า
ไม่นั่นแหละถ้าคุณพาไปชี้พาไปตรวจใครพวกผมก็จะไปตอนนี้คุณว่า
ผมแนะนำให้หมู่บ้านเลยครับ
ทำไมคุณจะให้ผมไปตรวจใครล่ะ
ผมแนะนำไปว่าเอ้าพี่คนนี้น่าจะเสพยาบ้าแล้ว
นั่นแหละคุณก็พาผมไปดิ ผมก็
ผมก็แนะนำให้ทางหมู่บ้านเลย
เอาไม่คุณก็ไปชี้พาผมไปดู
โอ้ยมีอะไรใครเนี่ยชี้มาแล้วเขาไม่ตรวจเยี่ยวแล้วทำไมเขาจะด่าผมนั่นนี่
ก็นั่นแหละก็ด่าคุณเลยเขาก็มาตามที่เขาไม่ข่าวเลยก็ได้นี่แหละ
ก็ต้องให้คน
ต้องบอกว่า
เขาต้องเปิดหน้ามาก่อน
เดี๋ยวว่าเพราะผมขอตรวจ
ใครเป็นคนมาบอกว่าคนนี้เสพยาบ้าต้องเปิดหน้านะ
ถ้าไม่มา
ถ้าเขาเปิดหน้าผมก็พาไปเลย
ถ้าไม่มาก็หาว่าเราละเว้นอีกแต่ถ้ามาก็โดนด่าก็ไม่เป็นไรเรา
ต้องเปิดหน้าไอ้เนี่ยต้องเปิดหน้า
เรารับได้อยู่แล้วเรารับได้อยู่แล้ว
ไม่เหมือนตั้งด่านนะครับ สมมติว่าตั้งด่านนี่เขาจะ
อันนี้มันในบ้านพี่มันไม่ใช่ข้างนอกใช่ไหม
คนนั้นแหละเขาสั่งเฮา
ไม่ถ้าตั้งด่านนี่มันเป็นอีกสถานหนึ่งนะครับ
มันเขตบ้านพี่ มันเขตบ้านครับ มันเขตบ้าน เข้าใจไหม ไม่เข้าบ้านก็จริง แต่มันเขตบ้านไง มันเป็นที่ส่วนบุคคล เข้าใจไหม
เออ เขามาเอาเรามาเนี่ย ถ้าเราไม่มีอะไรไม่มีอะไร พอเข้ามาเขาค้นบ้านยัง คือเขามาเนี่ยเขามีเหมือนที่น้องว่าแหละ อย่างน้องบอกพี่ตัวนี้นะ เขาจับคนเสพได้เนี่ย สมมุติว่าเขาจับคนเสพได้เขาว่าเออเนี่ย
ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
เขามาตรวจสอบ ถ้าเราไม่ผิดอะไรมันก็ไม่มีอะไร ถามเนี่ยยายนี่ก็รู้จักกัน
ผมว่า
คนบ้านเดียวกัน
ถ้าดีมันต้อง
เออ มันไม่ยากแล้วหรอก ถ้าจะ
ของ
มอไซค์
ของคันไหนครับ
คันนั้นดิ
คันเหลืองนี่บอก
รถกระบะใช่ไหมครับ
แผ่นป้ายทะเบียนอยู่ไหนครับ
นู่นกระบะ อันนี้ อันนี้รถกระบะ
เออ พอที่เล่นที่นี้นั่นเป็นรถกระบะ
ป้ายทะเบียนไม่มีเนาะ
บ่มีป้ายทะเบียน มันหลุดเลยมันก็
ได้ไปแจ้งหรือยังครับ ถ้าหายก็แจ้งหายนะครับ
จ้ะ
เลขเครื่อง มิถุนา 60
มันต้องเจาะจงเลย
เจาะจงเลยเนาะ ไหลเข้ามาหลุดๆ มาส่วงใส่รถ
มันไม่ใช่
เฮาบ่ได้เข้าใจหยังจักอย่าง ผู้กินข้าวอิ่มมันสิไป
เอา คนที่แจ้งอะต้อง
เขาสั่งเฮา
ต้องระบุเลยชื่อเลย
มึงสิไปเว้าพี่สัง มึงสิบู้ละซื่อจ้ะ มึงสิไปเว้าพี่สัง เขาแจ้ง เขาสั่งเฮา
ไม่ถึงแจ้งอ่ะ ถ้าไม่มีไอ้นั่นอ่ะ เขาไม่เข้ามาหรอก อยู่ๆ ไม่งั้นก็เขาเข้ากันหมดแล้วดิ อยากเข้าบ้านไหนก็เข้าดิ เออ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เรื่อง มันเข้ามามันต้องมีเหตุอันควรจริงๆ เขาถึงจะเข้าอ่ะ
เออ คนละเลข คันนี้
ตัวนี้แม่ที่ใส่งูจักแล้วเลย
ขอตัวนี้หน่อยครับผม
เอารถคันนั้น เอาคันไหนนะ
รถตั้งโดนปีที่ใส่ว่าเล็บมัน แล้วก็ไปหา
โอเค อันนี้คันนี้นะครับ แล้วคันนั้นล่ะครับ
ขอดูคันนี้หน่อยครับ
ก็โดนขนาดนี้ก็ลงเหลือแล้วมั้ง
เออ มันโดนแล้วมันก็โดน
ตั้งแต่ 30
โมไซค์ปีแล้ว คันหนึ่งอยู่พุ้น คันหนึ่งอยู่พุ้น คันเก่า มันเป็นคันเก่าแล้วก็
ป้า คันเก่าแล้วก็เลยบ่ได้ต่อ
ก็บ่ได้ต่อเลยเนาะ ขี่คันใหม่ก็ขี่คันใหม่ไปนะ หันอยู่ทางนั้นก็มีรถ
ทีนี้นะครับ จากการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายนะครับ ของผู้อาศัยเนาะ ของผู้อาศัย คุณยายเป็นเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านใช่ไหมครับ
จ้ะ
จากการตรวจสอบสารเสพติดของผู้อาศัยนะครับ ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดตามที่รับแจ้งนะครับ ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับผม ก็เจ้าหน้าที่ สภ.บ้านแพงก็ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ จากการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ไม่พบเนาะ ก็ไม่พบการกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะ
ขอเสียใจด้วยที่ยายก็บ่ฮู้หยัง
ครับ ครับ ครับ
โลเข้ามาจับปุบปับ
อ่ะ ปุบปับ ขอบคุณมากครับ
มันบ่แม่น ขอบคุณมากครับ ต้องเว้าต้องถามซะก่อน เฮ็ดแบบนี้มันก็บ่แม่นอีก ยายนี่เสียใจ
มันไม่ใช่เรื่องเราอยู่ๆ เข้ามาอย่างเงี้ย มันต้องมีเหตุอันควร ไม่ใช่อยากจะเข้ามาตรวจเยี่ยวก็เข้ามาได้
มาส่วงใส่ของเขา กูสิจับ กูสิอันนั้นนี่ มันบ่แม่นแบบนี้ค่ะ มันก็ถ่ายเบิด ถ่ายเลย เที่ยวถ่ายไปข้างนอก
ไม่กลัวหรอก ผมผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ผมบอกให้ โธ่
มา